การแข่งขันแบดมินตันรายการ มาเลเซียจูเนียร์อินเตอร์เนชั่นแนลซีรีส์ สองพันยี่สิบสอง รายการระดับจูเนียร์อินเตอร์เนชั่นแนลซีรีส์ชิงเงินรางวัลรวมกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ที่เมืองปูตราจายา ประเทศมาเลเซีย ซึ่งรายการนี้มีนักแบดมินตันเยาวชนไทยผ่านเข้ารอบมาถึงรอบชิงชนะเลิศได้เพียงคู่เดียว คือกวางตุ้ง ฟุ้งฟ้า กอบธรรมกิจ และต้า ธนากรมีชัย พบกับนักกีฬาจากญี่ปุ่น ชุนยะโอตะ และคานาโนะมุโรระ โดยเซตแรก ไทยแพ้ไปก่อน สิบสี่ต่อยี่สิบเอ็ด เซตที่สอง ไทยสามารถพลิกกลับมาชนะได้ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด และเซตที่สาม ก็ยังเป็นไทยที่คุมเกมไว้เหนือกว่า สามารถเอาชนะไปได้ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง สรุปผลไทยเอาชนะญี่ปุ่นไปได้ สองต่อหนึ่ง เกม ใช้เวลาแข่งขัน ห้าสิบสอง นาที ทำให้กวางตุ้งและต้าสามารถคว้าแชมป์แบดมินตันคู่ผสมในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีมาครองได้ และความสำเร็จของทั้งคู่อยู่ภายใต้การควบคุมทัพโดยโค้ชเต็น วรรณวัฒน์ อัมพันธ์สุวรรณ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาแล้วก็โค้ชด้วยนะครับ พวกเราจะคอยเป็นกำลังใจให้เสมอ ขอให้ทำเต็มที่ในทุกแมตช์การแข่งขันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลที่ผมนำมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ฟัง ขอส่งท้ายคลิปนี้ด้วยคลิป live สดการแข่งขันของทั้งคู่มาให้ทุกท่านได้ดูนะครับ เป็นการตัดมาให้ดูเพียงช่วงท้ายเกมการแข่งขัน หากอยากดูเต็มๆให้ไปดูที่ Facebook วรรณวัฒน์ อัมพันธ์สุวรรณ โดยผมจะพิมพ์อักษรไว้ให้ในคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
あの、